ไม่รู้กี่บาทรสชาติอาหารบังกลาเทศเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับอาหารที่นี่มันจะจืดเพราะเหมือนเขาไม่ใส่เกลือนะก็เฉพาะแพะอย่างเดียว400กี่ร้านที่ผมกินข้าวคือร้านนี้เมื่อกี้แต่ว่าถนนมันดูสวยดีนะพูดถึงเขาบอกว่าเช่า1 ชั่วโมงลูก200 บาทลูก
โอเค
โซนก็ต้องบอกว่าโซนคนจีนเลยครับตรงนี้ครับ ออกไปเราก็ขี่เวียนอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราไปผิดปุ๊บมันก็จะให้เราเลี้ยวอยู่ดี คนเยอะมากที่นี่ครับร้านข้าวไม่รู้จะซื้อยังไงตอนนี้ผมอยู่ที่ปีนังครับ นี่เรามาดูข้าวก็ตักข้าวแบบนี้ดูดิฮะในกับข้าว มันมีอะไรกับอะไรอ่ะนี่ไก่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมนี่ มีแต่เนื้อหรือเปล่านี่
ไอ้เย่
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ลองดูดิ
chicken นะนี่ chicken
บ้าง <laughs> อันนี้ชิคเก้นเหรอ Kambing แพะ
นี่นะคะ
ไม่รู้กี่บาทอ๋อเอามาแล้ว เดี๋ยว
เราได้มาแล้ว
เราเช็ครวมกับชาวบ้านไม่ได้เพราะว่าเราสั่งแพะมาไม่รู้กี่บาท น้ำตาร่วงแน่แต่เดี๋ยวจ่ายตังค์ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันดีกว่าว่ารสชาติอาหารบังกลาเทศเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ดูดีกว่าเดี๋ยวไปล้างมือก่อนเดี๋ยวไปล้างมือก่อนครับเดี๋ยวมา
ตาพี่อะไม่เอาลูก
ลองชิมดูครับลองชิมดูครับรสชาติมันเป็นไงบ้าง
อร่อยอ่ะ
บิสมิลลาห์
อร่อย
น่า
อร่อยมาก อร่อยอร่อย เผ็ดไปหน่อย นิดนิดไม่เป็นไรนะลูกนะ
ที่นี่มันจะจืดอาหารที่นี่มันจะจืดเพราะเหมือนเขาไม่ใส่เกลือนะ เนาะ รสชาติเหมือนไม่ใส่เกลือ
เดี๋ยวมามีฉีกให้นะ
นี่แหละ โอเคเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ เนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วของเรา ก็เฉพาะแพะอย่างเดียว400แพะอย่างเดียว400ของเราก็มีข้าว ของงอ100
อ๋อไป
ของงอ100ก็ไม่ได้แพงของงอมันไปแพงที่ของบางกาเมง400วันนี้ไม่ได้ซื้อของกินแล้วบางเมียไม่ให้ซื้อแล้วเพราะว่าเกินไปแล้ว
ที่ประหยัดที่สุดแล้วดี
บีเท่าไหร่
41เหรียญ65 สตางค์
โอ้ของบี400ของบี400
Duduk habis duduk sini dah. Di sini dah waktu duduk sini dah kena bayar.
บางครูเมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่ของครู
1,000.
1,000ก็ของเราที่ยิงข้าวก็จานละ100ก็ถือไม่แพงแล้วเนาะเพราะว่าข้าวเยอะๆรสชาติเยอะโอเคเพียงแต่ว่ารสชาติ ต้องบอกว่าโอเคครับ ทีนี้ก็กินข้าวกับมือซะส่วนมากครับที่นี่ ดูผมไม่ดูข้างหลังผมดูข้างหลังกล้องเปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่หลบเปิดอยู่เปิด ทีนี้เขา แบบว่ากินแบบสบายๆรสชาติอาหารโอเคนะโอเคนะร้านอะไรเนี่ย Restaurant number อะ กาปิตันอ๋อใน ร้านกาปิตัน in
ที่ปีนัง
ปีนัง อ๋อชุดเลย อยู่ใกล้กับมัสยิดเดี๋ยวผมให้ดูออกไปข้างนอกเดี๋ยวผมให้ดูมัสยิดครับอยู่ใกล้มัสยิดอร่อยรสชาติอร่อยราคาก็โอเคครับถือว่าไม่แพงครับก็บอกว่าทีนี้ก็กินกับมือเป้ครับ Sedap lah be. <laughs> Ya, sedap dia. แล้วนี่คือที่ที่เราอยู่ครับนี่ เป็นมัสยิดนี่มัสยิดนูซูไปยืนอยู่นู่นนู่น โอ้ดูไปเดินแต่ละแต่อยู่นู่น ที่นี่คือปีนังเรามาอยู่ปีนังกันแล้วนะครับทุกคน นี่ครับโอ้โหรถอย่างเร็วเลยครับโอ้โหคนนั้นมากับเขามาเดินมาเดินมา นี่อินตราเดียนะครับอินตราเดีย
เนี่ยถ่ายรูปตรงนี้นี่สวยนี่
โอ้เนี่ย
ถ่ายรูปให้หน่อย
ผมให้ดูบรรยากาศนี่บรรยากาศครับ โอ้ ต้องบอกว่าที่นี่ในร้าน กาปิตันเมื่อกี้ร้านที่ผมกินข้าวคือร้านนี้เมื่อกี้ เปิดตลอด24ชั่วโมงเลยครับฟรีวีฟิด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าพูดถึงว่าบ้านเราก็คือเป็นเหมือนกับหาดใหญ่ครับ อันนี้เป็นมัสยิดของพวกโยนเนี่ยผมให้ดูครับนั่นเนี่ยมาหน้าพวกอินดูครับอินดู นี่พวกอินเดียหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับคิ้วก็จะเข้มครับ เราไม่ต้องไปถึงอินเดียครับ ตอนนี้ผมก็เดินอยู่น้องพระเรียกนี่เดินไปทางนี้ไหมน้องนี่ พูดเร็ว โอเค เราไม่เดินทางนู้นนะครับเราจะไปทางเล็ดนะครับเฮ้ยทางลัด เนี่ยเราเดินไปตามเซฟูเนาะ เราต้องเดินตามวัยรุ่น เพราะเรายังวัยรุ่นอยู่ ใช่ไหมน้อง เราต้องเดินตามวัยรุ่นเพราะว่าเราวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม อ๋อใช่ไหมยองอ๋อ ถ้าใครรู้ข้อมูลของปีนังนี่ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับคือผมอยากรู้ว่าปีนังเนี่ยมันเดิมๆมาจากอะไรครับนี่เขามีที่ออกกำลังกาย มันเป็นเหมือนสวนหย่อมข้างบ้านนะครับเนี่ยฮะ นะฮะ นี่ขนาดทางเดินข้างหลังนะครับทุกคนครับ โอ้วิ่งเลยโอ้โอ้โอ้
Cik, nasi kosong saja.
โอ้วิ่งเร็วจัง โอ้ค่ะปาตาเห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ค่ะ ค่ะเห็นอยู่ค่ะ ไปนึกก็ไปกันหมดแล้วไป เดี๋ยวพี่ฟินกับน้องฟาเดียก็จะพาเดินในเส้นทางนี้นะครับนี่ฮะ <laughs> ที่นี่ก็ชอบไม้โยกนะลูกเนาะ โอ้นี่บ้านเป็นบ้านน่าจะเป็นบ้านเก่าครับนี่ดูหลังคาดูหลังคาทุกคนครับ ดูหลังคานั่นพังหมดแล้วครับหลังคา แต่ว่ายังน้ำไม่รั่วนะเหลือเชื่อนะครับทุกคนครับ ไปเดี๋ยวป้าว่าเราไปกันต่อดีกว่าเนาะอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่า street ทางเดินเดินไว้สำหรับคนมาบ้าง มาเดินเล่นกันแบบสวยๆงามๆแบบนี้แหละครับน่าจะเป็นประมาณนั้น แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย <coughs> แต่ก่อนก็คือ หาบของขายนี่ใช้เป็นเหล็กนะครับนี่เอามาต่อกันครับ จีก็บอกสแกนได้ด้วยจีตรงนี้จ่ายตังค์กับสแกนได้ด้วย ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในซอย street แล้วนะครับนี่
Street art
คุณเมียแนะนำหน่อยคุณเมีย
ตรงนี้เราก็มาถึงที่ปีนังแล้วนะคะ ซอยเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นซอย street art
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ เป็นที่
อ๋อ
เหมือนยังไงนะคะป๊าป๊า
ก็คือ street art ก็คือที่เขา ทางเดินที่เขาวาดรูปกันไว้เยอะ
เดี๋ยวนะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ
โอ้นุกกลางร่มไปด้วยเหรอ ก็สวยดีนะพูดถึงสวยดีนะ มันเป็นร้านค้าเนาะแต่ว่าถนนมันดูสวยดีนะพูดถึงเส้นทางเดิน
ค่ะ
เราก็เจอนักท่องเที่ยวที่มายืนถ่ายรูปนะครับเนี่ยเขาจะยืนชี้อยู่อย่างนั้นนะครับไม่รู้ว่าชี้อะไรครับ
ชีร่ม
ชี้ร่ม นี่นะครับ อ๋อก็จะมีขายวงขายแว่นอะไรด้วยครับเนี่ย มาเที่ยวแล้วต้องมีรูปถ่ายครับเอาสักสองรูปสองรูปสองรูปสองโอเค thank you อันนี้แว่นนี่แพงไหมนี่ว่าจะถามว่าดูนะโอ้ทำไมโมนาลิซาทุกคนครับโมนาลิซาหน้าเปลี่ยนครับหน้าเปลี่ยนนะนี่โอ้โหกินเยอะ <laughs> หน้าเปลี่ยนหน้ากลมเหมือนคนที่นี่ก็มันวาดมันเหมือนมันแกล้งคนมาเลนะครับ เพราะคนมาเลเขาหน้ากลมๆ
ว้าว
นี่นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะครับนี่
未需要咩？你講。
เขาคุยอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องพอเราคุยปุ๊บเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน คือต่างคนต่างไม่รู้เรื่องด้วยกันครับ ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาไหมพี่ฟินเอาพี่ฟินทำทำไม โอ้ยโดนผลักกับพี่ฟิน เด็กๆก็จะมาเจอของเล่นนะครับนี่ฮะ ไปลูกป่ะ ไปสปรินเนอร์สปรินเนอร์ ฮัลโหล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  Mari mana ni? Nak rela mana dan jalan sike. โอเค โอ้โหนี่นะครับ มาดูเมืองครับมาดูเมืองนี่มาดูตัวเมือง อ๋อนี่น่าจะเป็นท่าเรือครับนี่ ท่าเรือและนี่ถึงคือนี่คือปีนัง
It's a city.
อ๋อ city ปีนัง
Penang city.
Big.
Big.
This here how many people?
3.2 million people.
3.2 million. โอ้โห ที่นี่นะครับ คนเขาบอกว่าคนประมาณ3 ล้าน 2ครับ 3.2 million เมื่อกี้เขาบอกครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนี่ อันนี้ this here
Komtar. This Komtar.
อ๋อ this อ๋อนี่
65 floor.
65 floor high อ๋อ no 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 อ๋อโอเคโอเค thank you thank you. What's your name?
Rajan.
Rajan. Where you come from?
I'm born here. I'm driver taxi.
อ๋อ Brania taxi this here.
No,
อ๋อ
I'm a taxi driver.
อ๋อ taxi driver โอเค นี่เราก็มาเจอคนขับแท็กซี่นะครับเขาก็อยู่ที่นี่ เกิดที่นี่ก็บอก born here เกิดที่นี่ แล้วขับแท็กซี่ที่นี่ โอเค thank you. เมืองเขาก็โอเคครับ สวยสวยมากเลยครับ ตึกที่ผมให้ดูเมื่อกี้เขาบอกว่า50กี่ชั้นเลยไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โห นี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ นี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เขาบอกว่าเช่า1ชั่วโมงลูก200 บาทลูก
20, 1 hour 20.
1 hour 20
เขาพูดไทยเป็นกัน
ค่ะ Can you speak Thai?
No, cannot. Little bit only.
Little bit.
Little bit 20, no only.
<laughs>
สวยนะ นะ
อ่าฮะโอเคครับนี่คือเจ้าของร้านเขาใจดีนะครับเขาบอกว่าให้เราเอาคันที่ว่าเนี่ยมันนั่งซ้อนสามไม่ได้ครับผมบอกว่าจะพาลูกไปสองคน ทีนี้เขาก็ใจดีครับเอาคันนี้มาให้ครับนี่ฮะนี่ครับ นี่ใครจะนั่งข้างหน้าใครจะนั่งข้างหน้าเอาน้องนั่งข้างหน้าก้านั่งข้างหลัง ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองแบบขี่รถไปดูนะครับ ว่ามันจะรอบเนี้ยมันจะยาวแค่ไหน โอเค
ค่ะ
นี่เราก็จะขี่รถกันไปแล้วนะครับ เราเช่ารถกันมา200นะครับ เดี๋ยวเราจะขี่เวียนดูแถวนี้ นี่น้องฟเรียซ้ายขวาก็มีน้องฟเรียโอ้โหนี่นะครับ1ชั่วโมงนะครับอย่าบอกว่าเราขี่ได้1ชั่วโมงใช่ไหมน้อง
Okay.
โอ้ก็ถือว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็ต้องเวียนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละตรอกซอกซอยนะครับนี่ฮะโอ้นี่ก็คนเดินมาเยอะนะครับ ตอนนี้โอ้โหในซอยนู้นโอ้โหป้าเห็นดอกพิราบเยอะเลยก็เดียว ในซอยนู้นหรอกเราจะเห็นว่าที่นี่จะเที่ยวง่ายนะครับ เพราะว่าที่นี่จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่มีหมาเลยครับ เราก็สบว้ายตรงนี้ขวาง <laughs> ก็ปิดไว้นะครับ ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราจะเลี้ยวนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวเราลองขับไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวป้าขับที่โล่งๆเดี๋ยวให้พี่ๆตั้งดีๆป้าก็จะให้พี่ๆลองขับดูนะครับ เดี๋ยวเนาะ
หนูก็อยากลองครับอ่ะ
ขับสองคนเลยมัน ทุกคนตอนนี้พี่ฟินก็จะเป็นคนขับรถเองนะครับนี่ป๊าป๊าก็ต้องประคองไว้นิดนึงเนาะให้พี่ฟินขับ
เอามาฟังไว้ลูกจับเพ
เพราะว่าพี่ฟินเพิ่งหัดขับนะครับเดี๋ยวกลัวพี่ฟินจะบิดแรงนะครับ นี่เราจะไปทางไหนต่อครับเดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายนะครับมันบังคับเลี้ยวซ้าย ตอนนี้เราก็เคไปก่อนนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ขี่รถเวียนนะโอ้โหดูตึกนู้นนะพี่ฟินมันกันเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวก็มานั้นเดี๋ยวก็มานั้น เราก็ดูรถนะครับในรถมาทางซ้ายนะครับ เราออกถนนใหญ่ไปแล้วตอนนี้
เห็นไหมคะทุกคนตึกลูกสูงสวยมาก ว้าย ทำไมเราออกมาบนถนนใหญ่แล้วเขาไม่ว่าหรอ
เนี่ยเราต้องเวียนกลับไปลูก ตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าเราขับมั่วๆจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังขี่กลับไปเส้นทางเดิม
เดี๋ยวเอาแล้วก็มาเราก็จะไม่
จ้ะ
แถวนี้ก็คือแบบมีรถเยอะมากแบบรถจอดอะทุกคนเยอะมาก
บรรยากาศมันก็เหมือนบ้านคนจีนโดยทั่วไปเขาก็คือโซน คือต้องบอกว่าโซนคนจีนเลยครับตรงนี้ครับ
ไอ้ 好
โซนคนจีนก็คือซอยที่เป็นแบบว่าบ้านคนจีนเดิมๆครับแต่ว่าก็ไม่ได้เดิมมากตรงนี้เพราะว่า
พ่อนี่เรา
น้องตั้งตีเลยน้อง
มาเลย
อะไรหรอก
เราเลิก
เลยได้หรอกนี่ให้ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศนี่ฮะ นี่เราเข้าซอยไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> น้องตั้งตีดีๆน้องตั้งตีดีๆ
เดี๋ยวเผลอๆขับเกินชั่วโมงค่ะทำไมล่ะคะ
ไม่เกินนี่ป้าป้าเลยเวลาเนี่ยเราเข้ามา 20 นาทีอยู่เลย10
ไม่
นาทีอยู่เลยหรอ
4 นาที
15 นาทีหรือ6 นาทีอยู่เลย
ปิ้วบรึง
โอ้ นี่นะครับ ออกไปเราก็ขี่เวียนอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราไปผิดปุ๊บมันก็จะให้เราเลี้ยวอยู่ดี นี่นะครับ
เหมือนกับว่าเราไม่สามารถลงได้อะ
คือถนนมันจะวนวนอยู่อย่างเงี้ยก็คือให้เราไปก็คือสุดท้ายแล้วก็คือเราจะต้องกลับไปที่เดิมใช่ไหมลูก
เหมือนเขาวงกต วงกตวง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไว้รถแค่เวียนอย่างเดียว ตอนนี้ก็ได้เวลาเขากลับกันแล้วนะครับผมก็ต้องกลับไปก่อนตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อนี่
เราจะไป
ปีนังอ้าว
มัสยิดในมัสยิดในน้ำที่อยู่
อ๋อไปมัสยิดในน้ำ
ปีนังใช่ไหม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูมัสยิดในน้ำกันดีกว่าเนาะ
พี่ พี่ฟินได้ขับแล้วทุกคนอยากจะบอกว่ามันฟินมาก แต่พี่ฟินคิดว่าแรกๆนะพี่ฟินคิดว่ามันต้องบิดเกือบสุดอะ พอมาขับจริงๆอ้าวบิดนิดเดียวเอง
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันตรงโน้นเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ